สวัสดีปีใหม่ FC แล้วก็ ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ นี่ถือว่าเป็นคลิปแรกของปี 2565 นะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ขอให้ท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้ ร่ำรวยสุขภาพ ร่ำรวยเงินทอง ประสบความโชคดี ตลอดปีและตลอดไป สวัสดีปีใหม่ครับ ครับวันนี้ FC ทุกท่านครับจะพามา ดู ติดตาม ผลงานต่างๆที่ทำไว้นะครับ ตั้งแต่ปี 64 ครับเนี่ยทำไว้นะ สำหรับสานี้คือปลานิลปลาตะเพียนปลาทับทิมนะครับ ที่เพิ่มเติมเข้ามาคือตัวนี้ครับเนี่ย ผมติดตั้ง ไฟโซลาร์เซลล์ครับ เนี่ยไฟกระบอกนะครับ มี4จุดนะครับ ตัวนี้ด้วยครับ ในสระนี้ใหญ่หน่อยผมจะติด3ครับ จุดประสงค์ผมก็คือเพื่อ ต้องการลดปริมาณ อาหารนั่นเองครับ จะได้ประหยัด ค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารขึ้นนะครับ ทำให้ดูนะครับ เพิ่งติดตั้งเสร็จเมื่อ2-3 วันที่ผ่านมาครับ วันนี้จะมีโอกาสมา รีวิวในช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าก็ปกติก็เป็นอย่างนี้ครับ แต่ขณะที่ติดตั้งใหม่ๆปรากฏว่านกที่คอยจับจ้องกินปลาบ้างมีบ้างนิดๆน้อยๆนะครับ บินมาชน ลวดครับตีลังกาหัวขมำเลย <laughs> นี่ครับตัวนี้เป็นลวดตัวนี้ครับ เป็นลวดตัวนี้ที่เราขึงไปขึงมานะครับ ตัวนี้เข็ดนะครับ ยังไม่เห็นมานะครับ ช่วงเช้านอกจากมีตัวนี้แล้วก็คือ ผมจะมีการ เพิ่มออกซิเจนเข้าไปครับ เนี่ยก็คือทำเป็น เหมือนลักษณะน้ำพุนะครับ ปล่อยลง2ที่ครับลงในสระเพิ่มเติมเข้าไป แต่สังเกตว่าสระแห้งเร็วนะครับแห้งเร็วมากเลย นะครับ เดี๋ยวมาดู ส่วนนี้จะเลี้ยง ปลานิลปลาอะไรครับโตเร็วมากครับ เมื่อวานครับ ตัวนี้ครับ ผักตบชวาครับ หรือผักสามหาวตัวนี้ครับ ปลานิลกินเอากินเอาเลยครับ มันกินแล้วพากันดึงกินทั้งใบทั้งอะไรด้วยครับ รู้สึกว่าจะเป็นผักตบรุ่นกลางๆที่มันกรอบมากครับมันกรอบแล้วปลาชอบกินครับ ปลาตะเพียนปลานิลครับ กินได้กินดีครับปลาทับทิมครับ เอาลงตั้งเยอะเลยนี้เชื่อให้ขยายครับ ตอนนี้ก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็น่าจะขยายได้อยู่แต่อาจจะขยายช้านะครับ ตัวนี้ก็เพาะพริกนะครับ เตรียมที่จะปลูกรุ่นต่อไปนะครับ วันนี้มาดูกระชังบกนี้จะเป็นกระชังปลาดุกนะครับ ปลาดุกบิ๊กอุยครับ ที่ย้ายมาจากบ่อปูนซีเมนต์นะครับ ใหญ่นะครับ ใหญ่มากครับ ตอนกลางคืนจะเห็นชัดมาก ก็ออกมาเล่นกับไฟเนี่ย ติดตั้งไฟก็เลยจะกินแมลงครับ กินแมลงที่หลอกล่อนะครับ เป็นอาหารนะ อย่างที่บอกที่ติดตั้งนี้เพราะว่าต้องการลดค่าอาหารนะครับ ต้องการลดค่าอาหาร ช่วยประหยัดได้เยอะนะครับ ส่วนล็อกนี้ก็คือ วางแผนไว้เตรียมที่จะลงบิ๊กอุยอีกจำนวนหนึ่งครับ ตัวนี้ น้ำที่เห็นนี้คือเป็นน้ำจากโซล่านะครับ น้ำจากแผงโซลาร์เซลล์ที่ปล่อยๆ นี่เลยครับ เอามาลงครับ ผมเปิดไว้ประมาณ 2 วันครับ 2 วันนะครับ ก็แปลว่าได้น้ำได้เนื้อพอสมควร ก็กะว่าจะปล่อย ตอนนี้รอพันธุ์ปลาครับ ก็จะปล่อยให้น้ำหรือผักตบ เขาเรียกปรับสภาพบรรยากาศก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวสักครู่ก็เอาพันธุ์ปลามาลง โอเค ส่วนอีกกระชังบกอันหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ ก็รอพันธุ์ปลาเหมือนกันครับ ก็ช่วงนี้หมูมันแพงครับ เลี้ยงปลาไปกินแทนหมูครับ กินปลาจะอายุได้ อายุยืน อายุยาว อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆ ครับ เดี๋ยวยังไงช่วงค่ำจะมาอัปเดตให้ดูว่า ระหว่างช่วงบ่ายช่วงกลางคืนเนี่ย ที่เปิดระบบไฟแผงโซล่าที่เป็นสีปุ่มเพื่อลดค่าอาหารเนี่ย ดูซิว่าแมลงมันจะมาแค่ไหน แล้วมันจะกินกันอยู่ยังไง เดี๋ยวตอนเย็นประมาณสัก 6 โมงกว่าๆ จะมาอัปเดตให้สมาชิกได้ติดตามกันครับ บรรยากาศช่วงบ่ายช่วงเช้านี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงเย็นมาเจอกัน